ครับสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำกริ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ ขนาดเล็กนะครับ พิมพ์เล็ก ปี 2535 รุ่นสร้างวิหารนะครับมาให้เพื่อนๆชมกัน เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขยายให้ดู ก็เป็นกริ่ง รุ่นสร้างวิหารหรือพระอุโบสถหลังใหม่นะครับปี 2535 ก็จะมีการตอกโค้ดนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นโค้ดตัวชอชิงภาษาขอมแปลว่าฉะเชิงเทรา นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ โค้ดตัวนี้ก็คือตัวชอชิง ภาษาขอมนะครับแปลว่า ย่อมาจากตัวชอชิงคือฉะเชิงเทรานะครับก้นอุดกลิ่ง นะครับตะไบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆราคาหลักร้อยเพื่อนๆก็รุ่นสร้างวิหารนะครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆชมกัน ขนาด dimension นะครับเพื่อนๆความสูงก็จะอยู่ที่ 2.1 เซนติเมตรจากยอดพระเกศนะครับ จากยอดพระเกศด้านบนจนถึงฐานก็จะอยู่ที่ 2.1 เซนติเมตร ส่วนความกว้างเนี่ยผมจะวัดเฉพาะฐานที่กว้างที่สุดนะครับเพื่อนๆจากบน ตรงนี้ บนมาล่างซ้ายไปขวานะครับเพื่อนๆ กิ่ง ที่ผมถืออยู่นี่ไม่ได้ลมดำนะครับหรือลมมันปูเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู รายละเอียดนะครับ ว่าเนื้อหาเป็นอย่างไร ต้องบอกนิดนึงว่าหลวงพ่อโสธรนี่เก๊เยอะครับเพื่อนๆ เก๊เยอะมากๆเป็นพระตลาดนะครับที่ ชาวบ้านเนี่ยนับถือกันมากเพราะฉะนั้นการเก๊นี่ก็จะมีเยอะ สำหรับรุ่นนี้ผมไม่มั่นใจว่ามีเก๊หรือเปล่า นะครับ แต่ที่ผมถือให้เพื่อนๆดูอยู่นี้ไม่เก๊แน่นอน เพราะองค์นี้ผมได้มาจากลูกน้องเก่า สมัยก่อนนี่ที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างๆนะครับว่าเป็นพิมพ์ยังไง ก็ลักษณะที่ผมมองดูแล้วเนี่ย ไม่มีการเก็บตะไบข้าง ถ้าไม่มีการเก็บตะไบข้างเนี่ยก็แสดงว่าเป็นพิมพ์ หล่อฉีดนะครับเพราะว่าก้นอุดกิ่ง หล่อฉีดแล้วก็ ตัดก้านเจาะรู อุดกิ่งนะครับ ลองดูครับเพื่อนๆเนื้อหาประมาณนี้นะครับ เนื้อหาจะอยู่ประมาณนี้เนื้อโลหะ ก็ด้านหลังจะเขียนว่า โสธรนะครับ ผมสายตายาวก็จะพยายามโฟกัสให้เพื่อนๆดูให้ชัด เพราะบางทีเนี่ยมองเลขอักขระนี่จะผิด นะฮะหรือมองตัวเลขอย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดไป เหรียญพ่อท่านคล้ายเนี่ย นะครับดู ปี 2535 นะครับ 2535 เดี๋ยวจะให้ดู พระพักตร์ว่าเป็นยังไงชัดไหม คือบางทีคลิปเนี่ยบางทีเราทำเนี่ยเพื่อนๆถ้าพระเล็กไปเนี่ยจับก็ไม่ถนัดนะครับเพื่อนๆจับก็ไม่ถนัด เดี๋ยวใช้ดูพระพักตร์ หลวงพ่อโสธรก็เป็นปางสมาธิ เป็นปางวันเกิดผมเลยผมก็จะมีเยอะหน่อยกับหลวงพ่อโต นะครับก็อยากมาให้เพื่อนๆชมกัน เนื้อโลหะก็ ผิวโลหะจะอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับผิวโลหะจะอยู่ประมาณนี้ ดูนะครับถ้าไปเจอ บองเจอเก๊ดูนะดูที่มือ การวางมือดูฐานผ้าทิพย์ต่างๆความคมชัดต้องมีเพื่อนๆเพราะหลวงพ่อโสธรนี้ต้องบอกว่าเก๊เยอะมากครับ พอผมบังเอามือบังไปก็จะมองไม่เห็น เดี๋ยวพยายามจะเห็นด้านหน้า เพราะนิ้วมือมันบังอยู่ทำให้โฟกัสหลุด มาดูด้านหลัง ครับเพื่อน เนื้อหาโลหะจะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดูเม็ดพระศกคมๆนะครับ ดูเม็ดพระศก ดูฐานผ้าทิพย์นะเม็ดไข่ปลาในร่องฐานผ้าทิพย์ จะมีความคมชัด จะเช่าจะหาอะไรก็ต้องระวังครับหลวงพ่อโสธรนี่ ต้องบอกเป็นเก๊ เยอะมากเพื่อนๆเพราะเป็นพระตลาดที่คน เคารพนับถือเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีคนเคารพบูชากันมาก การเก๊ก็จะมีออกมามากครับเพื่อนๆนะดูให้ดีนะครับมีโค้ดนะครับต่อโค้ดต่อโค้ด นี่คือตะไบ กิ่งนี่ก็จะเป็นออกก้นอุดกิ่งก็จะสีออกทองแดงนะครับ โค้ดตัวนี้ก็เป็นภาษาขอม ก็คือตัวชอชิงก็คือแปลว่าฉะเชิงเทรา ถ้าเพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอในราคาที่ไม่แพง ก็เช่าไว้ใช้ได้ครับเพื่อนๆดูนะครับ ผมจะเปิดแสงให้ดูนิดนึง เนื้อโลหะจะอยู่ประมาณนี้เก่าถึงยุคนะครับ พระศกคมๆเพื่อนๆนะ เจอในราคาที่ไม่แพงก็ เช่าไว้ได้ครับเนื้อทองเหลืองครับเพื่อนๆก้นอุดกิ่ง นะเป็นพิมพ์หล่อฉีด โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็กดข้ามไปครับเพื่อนๆขอบคุณครับ